สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายที่เคารพรักทุกคนครับ มื้อนี้ครับบ้าวมหาเชฟครับ มื้อคืนนี่ยังว่าครับหนูแลนเตะขาครับ ก็เลยได้กินหนูพุกพี่น้องเอ้ย ยังว่าโชคดีครับยังว่าครับ ย่างไปซื้อหนูเตะขาหนูพุกตัวแบบนี้มันหนูบ้านนะครับหนูพุกป่าครับอยู่สวนยางครับ มื้อนี้เฮาสิคั่วหนูครับ แบบอีสานคั่วกันเด้อพี่น้องเนาะ แบบหอมหุ้ยๆแบบสไตล์อีสานครับ คั่วก่อนนะ มันคั่วถือว่าตัดหางก่อนนะ ยังว่าตัวใหญ่คักแน่มัน
มาพ้อกันอีกเป็นประจำเช่นเคยนะครับพี่น้องครับมานี่มาในเมนูคั่วหนูนาครับ เมนูนี้บ่ได้หากินง่ายๆเด้อครับพี่น้องนะ
กินจังหน่อยครับ พอประมาณ
เมนูนี้นี่บ่แม่นยามมันไม่ได้กินนะครับมันไม่ใช่ยามครับ มาดูกันที่มหาเชฟครับกำลังสับหนูอยู่ครับพี่น้อง กำลังชำแหละหนู สับหนูจัดการกับมันนะครับ ยังกับมักกะเม่นครับพี่น้องเนาะโอ้โห สับแบบละเอียดเลยยิบเลยครับ ได้กินหนูเข้ามาเนี่ยก็คิดน้ำลายแตกครับแล้วก็มาทั้งผู้ช่วยครับพี่น้องวันนี้มีผอ.มาช่วยครับ ในการตัดเตรียมเครื่องนะครับ เครื่องมีหลายอย่างมากครับ แล้วก็เตรียมเครื่องพริกแกงครับพี่น้องพริกแกงนี่ครับโอ้โหใส่ตะไคร้ครับ ซอยอะไรครับพี่น้องซอยยิบเลยครับ ตะไคร้นะครับ หั่นให้ละเอียดมันถึงจะตำแหลกครับเหมือนเครื่องพริกแกงลาวทั่วไปนั่นเองนะครับพี่น้อง มาครับนี่ครับตะไคร้หัวหอมกระเทียมต้นหอม พริกแห้ง หอมแดงนะครับโอ้ ใส่พริกแห้งลงไปครับพี่น้องแล้วก็ หอมแดงกระเทียมครับ ตามไปด้วยตะไคร้ครับพี่น้องตะไคร้เข้าไป แล้วก็โขกคั่วยั่วคั่วยั่วคั่วยั่วให้มันแหลกละเอียดละครับพี่น้องอ้าวเตรียมโขกคั่วยั่วคั่วยั่วคั่วยั่วให้มันเข้ากันดีครับ คือตำพริกแกงนะครับพี่น้อง ตำพริกแกงนี่แหละครับพี่น้องแต่ว่า วิธีการทำคั่วหนูนะครับพี่น้อง
เสียนั่น
ทำคั่วหนูนี่อาหารไทยอาหารลาวส่วนมากมันไม่ใช้น้ำมันนะครับ
มาครับเตรียมเครื่องเราแล้วเขาก็มาครับพริกแกงเขา
ก็เหมือนพริกแกงทั่วไปนั่นเองนะครับเราก็ตั้งไฟ
ความเผ็ดว่าปลานี่ไผครับ
จะใช้หม้อหรือกระทะก็ได้ครับพี่น้องใส่หม้อนะครับใส่หม้ออันนี้หม้อโอ้โห
ก็คือ ผัดเผ็ดแหละครับแต่ว่าเขาบ่ใส่น้ำมันครับ
พริกนะ คือแต่แสบดากเนาะโอ้ยพริก
แกงลาวครับ เนาะ ล้างครกง่ายๆครับพี่น้อง
นี่แหละครับถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องครับ
ล้างครกไปในตัว
ล้างครกด้วยครับ ล้างอย่างดีเรียบร้อยสำหรับพนักงานล้างจานสจวตเราไม่ต้องนะครับ
หยอดน้ำ เพราะมันเดือดแล้ว น้อย
เราล้างเองเรียบร้อย
ผัดเครื่องให้ขึ้นกลิ่นครับ
ก็ผัดเครื่องแล้วครับให้มันหอมๆนะครับหยอดน้ำนะครับไม่ได้ใส่น้ำมันครับใส่น้ำครับ ให้มันหอมๆหุยๆขึ้นมา
โอ้หอมแล้วบัด
เราก็ตามไปด้วยหนูครับพี่น้อง
หอมแล้วก็ใส่หนูครับ หนู
เอาหนูบ่อายเอาหนูบ่ที่ใส่หนูลงไป
กินหนูไหมครับ
แล้วก็คั่วครับคั่วนี่แหละครับคั่ว
กินหนูครับมื้อนี้
คำว่าคั่วนี่ก็คือคนนั่นแหละครับพี่น้องแม่นบ่ล่ะ
คนครับมันเดือดง่าย
คั่วเนี่ยครับ ใส่เกลือครับดับกลิ่นคาวก่อนเลยครับดับแรกครับ
ใส่เกลือเนาะ ขาดบ่ได้
คั่วให้หนูให้มันสุกครับพี่น้องไข่หนูให้มันสุกก่อนนะครับ
เกลือปลาแดกครับ มันมาจากนัวจักหน่อย
แล้วก็ตามด้วยนะครับขาดไม่ได้ก็คือปลาร้าปลาจะแดกนั่นเองนะครับน้ำปลาร้าหอมหุยๆครับ
นัวกับนัว นัวปลาอีกครับ
น้ำปลาร้าบ่ได้มาแต่ไสดอกครับพี่น้องน้ำปลาร้าเนี่ยใครสนใจก็สั่งมา
อาหารอีสานนี่เน้นความนัวความเข้มครับ
น้ำปลาก็มีครับน้ำปลา
จักสินัวหรือสิเข้มครับ
น้ำปลาตาปลากลางร่มโฆษณาให้เขาเสย
อายิโนะโมะโต๊ะครับ
ปลากลางร่มนะครับที่ใส่กันอยู่ครับ สมัยเก่าครับพี่น้อง
มีหน่อยใส่หน่อยมีหลายใส่หลายครับ
น้ำปลานี่ใส่ตั้งแต่เด็กหน่อยผมครับใส่ขาดบ่ได้คือผงนัวอายิโนโมโตะโทการินะใส่เข้าไป
ใส่หยังเบิดเรื่อง
ใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายที่มันว่าไว้ คันบ่ใส่ก็บ่แซ่บครับขาดบ่ได้ครับ อายิโนโมโตะนี่นะครับพี่น้องใส่เข้าไปคนครับโคกโคกเล็กโคกเล็กเข้ากันครับ
หอมห่วย เข้มกัน หยอดน้ำครับผม
เติมน้ำเข้าไปนิดหนึ่งครับเติมน้ำเข้านิดหน่อยพอคลุกคลิกพอเนาะ
เดี๋ยวพอวาน น้ำปลาแดก เอาย่อบ่
เอาคนเข้าไปครับพี่น้อง
ใส่น้ำเอาย่ออยู่
หยอดน้ำแล้วหยอดน้ำอีกครับพอคลุกคลิก
โอ้นี่นะ
แล้วก็ผัดเข้าไปพอให้มันเดือดนะครับพี่น้องเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ลูกโดดมาใส่หนังสิ
มันแซ่บเข้าไปอ้าว ขาดบ่ได้ก็คือลูกโดดผมใส่เข้าไปก้อนนั้นแหละครับลูกโดดครับนี่ครับเห็นแล้วครับเนี่ยเม็ดพริก ความเผ็ดความแซ่บความนัวมันยังไม่ถึงครับก็ใส่ลูกโดดเข้าไปครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องครับ หอมห่วยแต่แซ่บเลย ลูกโดดเปื่อยไป
ใส่ลูกโดดเข้าไปแล้วก็คงเลงคนเล่นคนล้นคนล้นโคเละโคเละโคเละ
ซิมมึงก่อนนะ คือแซ่บอยู่ดอกเนาะ
คนให้มันเข้ากัน ให้มันเดือดพุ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 ดอย่างดีครับ
ซิมมึงนะพอ
อ๋อ
ซิมเหมือนตัวเนาะ
บ่ได้ใส่หยังอยู่
คันบ่ซิมก็บ่รู้ว่ามันสิแซ่บหน่อยแซ่บหลายนะครับ
ท่านได้ใส่หยังพะนะ
คันบ่ใส่อายิโนโมโตะเข้าไปอีกครับอ้าวใส่ผักลงไปครับพอให้มันยุบครับพี่น้อง
ซี่ครับใส่ไปหน่อยแซ่บ
ใส่ผักกันลงไปพอให้มันยุบ
หอมใส่ไปเลยครับ
นั่นนะครับ หอมผักชีลาวเหลือเกินนะครับขาดไม่ได้ก็คือใบกะเพราไปด้วยนะครับ
หอมขมแล้วก็ใส่ก่อน
ถ้ามีใบกะเพราก็ใส่ลงไปครับคั่วหนูเนี่ยครับคล้ายๆผัดเผ็ดนั่นแหละครับแต่ว่าไม่ใส่น้ำมันคั่วหนูสไตล์อีสานครับใส่ผักชีใส่ต้นหอมครับ
เอาใส่ไปครับ ขาดก็ได้ครับหอมขม ใส่ลงไปหมด
เราขาดไม่ได้ใบมะระขมๆจังหน่อยครับพี่น้อง
แซ่บแบบนี้บัด
กลมกล่อมครับ แซ่บๆครับคั่วหนูพอผักยุบแล้วมันก็เป็นอันสับๆครับ แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง
แซ่บๆครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว รอบเดียวครับ บ่มีกัก ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ถ้าฮักกันแท้ ฝากกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ